สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ดาวโจนส์นะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เด่นสี่มาเด้งบนล่างนะครับ วิ่งบนล่าง เจาะ สี่ห้าห้าสี่ นะครับ ก็รุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้ดาวโจนส์เปิดที่บวกครับ สี่ศูนย์สามเก้าสาม นะครับ สองวันที่ผ่านมาดาวโจนส์ วันจันทร์เปิดบวกปิดลบ <laughs> เมื่อวานเปิดลบปิดบวกทำไปได้ครับ วันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ยังไงขอให้เด่นเดินต่อแล้วกันนะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือสองนะครับ ตารางท้ายศูนย์ ถ้ากรณีสองมาจะเป็นหลักหน่วย ซึ่งเป็นสองบนล่าง นะครับ ก็ใครรูดวันนี้ถ้าสองมาก็จะเด้งบนล่างนะครับ ถ้ามันมานะ เหมาะสำหรับคนชอบรูดนะครับ ถ้ากรณีท้ายศูนย์ตารางท้ายศูนย์นะ เพราะว่าหน่วยบนหน่วยล่างตัวเดียวกันครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สามคู่ที่ผมชอบก็จะมี สองสองหนึ่งสอง ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ สำคัญมากนะครับ วันนี้ลองปล่อย ลองปล่อยคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่า เดือนหน้าว่าเขาว่าคลิปสั้นจะมีรายได้ให้มานะครับ ไงผมลองดูแล้วกัน เหมาะสำหรับคนไม่ชอบไม่ชอบฟังเนาะ นะครับ ลองลองปล่อยไปสองคลิปเมื่อตอนบ่ายนะครับ อ่าฮะ แต่ท่านใดชอบอยากฟังก็ฟังคลิปยาวๆไปครับ มีวิธีการคิดสอดแทรกให้นะครับ สี่สองสามสอง ครับ เก้าสอง แปดสอง ครับ สองวันที่ผ่านมาดาวโจนส์เดินดีคือห้านะครับ เดินห้า ห้า ถ้ามาก็จะเป็น เลขพี่น้องนะครับ เป็น หนึ่งแต้ม ถ้าห้ายังเดินอยู่ หกห้าสี่ห้า นี่น่าติดมากครับนะครับ ใครไม่ชอบแนวของผม ลองเล่นเลขที่เดินอยู่ก็คือห้า ถ้าห้ามา สี่ห้า กับหกห้า เนี่ยสวยมากนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ ต่อมาสี่ครับ แล้วอยากได้คู่ลองมาจับคู่ตามตารางเอานะครับ หกห้า กับ สี่ห้า สามตัวครับ สี่สี่สอง สี่สองสอง สี่เก้าสอง สี่หนึ่งสอง สี่สามสอง แล้วก็ สี่แปดสอง ครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านครับ ถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ